บัดนี้วันที่23เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านายยติวัฒนาสิริเจริญวุฒขอถวายเสียงสวดส,สัตยายกระสตรพระปรลิตและมตลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าโจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในการอ่าน อัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทที่1ชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเรสุอัคราขัดชันตุเทวตาสัทธรรมังมุนีลาจัสสุนันตุอัคโมคทงัง สักเคกาเมจะรุปเปชิลิสิคาคาละตะเขจันทลิเควิมาเนที่ปารัตเถจะคาเมตรลุว่านนาัขาวเนเคหาวัตถุฮิเคเตภุมมาจายันตุเทวาธารธารวิสเมยักขัพพันพระนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวัจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมนัสสวกาโลอายมภพันตาธรรมะมัสสวากาโลอายมภพันตาธรรมนันส,สวนากาโลอายมภพันตาบทที่สองบทสวดธรรมสการุทธเจ้า นโมรรตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสรรัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธัทงสรณังคัจฉามิธรรมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ พุทธังสราณังคัจฉามิทุติยามปีทำมังสราณังคัจฉามิทุติยามปีสังคังสราณังคัจฉามิตติยามปีพุทธังสราณังคัจฉามิตติยามปีทำมังสราณังคัจฉามิตติยามปีสังคังสราณังคัจฉามิบทที่ส sí, uhm ี่บทสวดสัจจกริยาคาถาอัติเมสราณังอันยังพุทเทเมสราณังวลังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัติเมสราณังอันยัง ธรมโมเมสระนังวัลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานะทิเมสระนังอัญยังสังโคมเมสรนังวัลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาน